สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะ สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์เด้อค่ะเด้อไปเฮายังเล่นจักหน่อยค่ะ อันตี๋มายด์ก็เปิดบ้านบ้านไว้บ่ให้มันอับเนาะค่ะเนาะ ฝึกอ่าไปฝึกงานมื้อนี้นะคะ ฝึกงานอุปลาลิงนะคะมื้อนี้ มื้ออื่นแล้วก็วันจันทร์ก็คือสายเดียวนะคะเฮ็ดเริ่มเฮ็ดค่ะ ป๊าดมดอีหยังมาหลายเลยพี่น้อง มดมีปีกนี่ล่ะนี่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 อืมเข้าไปบ้านฉันเด้อฉันจะ เอาอันนั้นยิ่งดากเลยพี่น้อง โอ้เดี๋ยวข่อยสิไปเอาอัน น้ำยามาฉีดอยู่พี่น้องเอ้ยนี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แดดดีแพะกะ นี่แพะน่ะ บักเห็บกัดแท้ๆแล้วพี่น้อง หลังฝนตกพี่น้องมดมีปีกนี่หลายเลยเลยค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะเนาะพี่น้อง ก็ต้องขออภัยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเอาแต่รูปเอ่อวิวรูปหยังไม่ตะมูเจ้าเบิ่งเนาะมันก็อาจจะน่าเบื่อจังใดตี๋มายด์ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เอามาแล้ว มันอยากออกกล้องพี่น้อง ฮัลโหล ไอ้อยากออกกล้องใช่ไหม <laughs> โอ้มันมันจื้นมันจื้นเออมันจื้นมันขี้ตมนั่นน่ะมันขี้โคลน โอ้ยเบ้าไทยไม่ค่อยท่องนะคะทุกคน นะคะโอ้นะโอ้น้องๆมาหาเลยเห็นไหมเดินมา อยากออกสื่ออยากออกสื่อนะคะ กินอะไรเนาะพุ่นน่ะปั้นดากปั้นหนวดกินแล้วจนดากตุน ดากใหญ่เลยหั่น เธอต้องไปตัดผมเธอออกเด้อเดี๋ยวเขาก็จะตัดขนออกนะทุกคน เอาไปถือจะสาตี๋มายด์เลยค่ะตี๋มายด์กันจังซี่ละบอกกับ อ่าเพื่อนนะคะ เพื่อนสี่ขา <laughs> นี่นะคะ ทุกคนโอ้บรรยากาศพี่น้องเลย บ่อยากพาก โอ้ยแมลงวันแมลงวีนี่ก็หลายเด้ เพราะว่าฝนมันตก ทุกอาทิตย์เลยพี่น้องเพราะนี่มื้อนี้แดดออก แมลงมดมันก็เลยออกจากหูนะพี่น้องอ่า นะคะ ตี๋มายก็สิไปเบิ่งเห็ดอยู่หรอกค่ะพี่น้องใจเย็นๆเท่า ปลาเห็ดเท่าพุ่นใจเย็นๆค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้อิ่มพี่น้อง ฝึกงานเสร็จตี๋มายก็มื้ออื่นสิไปตีห้าครึ่งค่ะ ตี๋มายบอกเขาตี๋มายก็สิตื่นประมาณตีห้าครึ่งก็สิ ถ้าไปเฮ็ดผู้เดียวก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องตีห้าครึ่งก็สิเข้าไปเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเฮาเฮ็ดเร็วเฮาก็แล้วเร็วนะคะ ทุกคน อ่า แล้วก็ วันนี้ตี๋มายก็ไปคุยกับรัฐบาลมาพี่น้องโอ้อิ่มแห้ง ไปคุยกับรัฐบาลมานะคะ ก็คือ อ่าโรงเรียนที่ตี๋มายสิไปเรียนเนี่ย เขาเปิดวันที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ตี๋มายก็ยังเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง ตี๋มายเฮ็ดงานก็สิประมาณ อ่า สามอาทิตย์ก็คือวันที่แปดนะคะ วันที่แปดเดือนหน้า อ่า อาทิตย์สุดท้าย ทีนี้เขาเจ้าก็เลยบอกว่ามันมี เห็นไหมทุกคนมันมันข่าวดีมันมีพร้อมมาพร้อมกันเลยน่ะ เราเลือกอะไรไม่ได้แล้วทุกคน ถ้าเขาเลือกงานเขาก็บ่ได้ไปเรียนเขาไปเรียนเขาก็จะได้เงินเด้พี่น้องได้หลายกว่าเขาอีก สามเท่าเลยแหละพี่น้อง สามเท่าสองเท่าเลยแหละค่ะ อ่าทีนี้ตี๋มายก็เลย เอ่อเขาเจ้าก็เลยบอกว่า อ่างานน่ะ ไปทำช่วง ช่วงเย็นได้ไหมประมาณนี้น่ะ แต่ว่า แต่มันก็โชคดีที่ว่าตี๋มายก็ถามเจ้านายเนาะถามหัวหน้าแล้วว่า อันฉันมาเฮ็ดช่วงอ่า ตอนตอนแลงหลังเด็กน้อยเลิกเรียนได้บ่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่า อีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลอ่าเด็กน้อยดาวน์ซินโดรมน่ะตี๋มายบ่รู้ว่าเฮ็ดตอนแลงได้บ่พี่น้อง ตี๋มายก็สิไปถามเขา ว่าได้บ่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง นะคะ ถ้าได้ก็ดีก็หวังว่ามันสิได้ แต่ว่าวันจันทร์มันเฮ็ดงานหลายเดะค่ะ อังคารพุธพฤหัสนี่ศุกร์นี่บ่ปานใดพี่น้อง นะคะบ่หลายปานใดค่ะ แต่โรงเรียนนี่เฮ็ดทุกมื้อ นะคะ โรงเรียนเฮ็ดทุกมื้อสามอาทิตย์ค่ะทุกคน สามอาทิตย์ก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง โอ้ร้อนเด้ เพราะว่าก็คุยกับหัวหน้าเฉพาะตรงนี้แหละ ตรงโรงเรียนนี่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้คุยตรงโรงพยาบาลตรงนั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปคุยใหม่ ถามเขาใหม่นะคะ เอาควบเลยแหล้วพี่น้องเฮ็ด ทั้งไปเรียนทั้งเฮ็ดงานก็ควบ เออ ควบเลยค่ะ อิหยังมันเข้ามาเราก็คว้าเอาไว้ก่อนพี่น้อง นะคะ โอ้อากาศดีแรงค่ะ ตี๋น้อยไปงานวันเกิดค่ะมื้อนี้ไปงานวันเกิดหมู่มื้ออื่นตี๋น้อยก็สิขึ้นมานอนกับตี๋มายค่ะทุกคน ตี๋มายเลิกงานแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้รอลูกพี่น้องนะคะ มื้อนี้เพิ่นแปลกๆเด้อพี่น้อง ตี๋มายก็ เอาของไปให้เพิ่นล่ะค่ะ แปลกๆบ่ค่อยเว้ากับตี๋มายเด้โดนพ่อเป่าหูอีกบ่หรือจั่งใดพี่น้อง ทุกครั้งที่ลูกชายไปสิแปลกไปเลย สิบ่กริกดักกริกดักคืออยู่กับตี๋มายเด้ พอลงไปคือจั่ง บ่เว้าบ่ปากน่ะแหมพี่น้อง เออ โอ้ยอิ่มหลายก็สิย่างบ่ออกพุ่นน่ะ <laughs> เราต้องกินนะคะทุกคนกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะ มันจะได้มีแรงทำงาน เออซุมื้อนี้นอนหลับฝันดีขนาดเลยพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันข่อยเจ็บหน้าอกแล้วก็ข่อยปวดท้อง นอนบ่ค่อยหลับนะคะพี่น้อง แต่ว่าตี๋มายก็ตื่นพุ่นล่ะ ตื่นประมาณหกโมงนะคะ ตื่นปุ๊บแปรงฟันปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าลงไปเลยค่ะทุกคนนะคะ ว่าเขาเจ้านัดหกโมงครึ่งเนาะ เราก็ เราก็ต้องไป แต่ว่ามื้ออื่นเราสิไปแต่เช้านะคะ ไปแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนนะคะ ก็ ก็จะพึ่งเบื่อพึ่งนายกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ มีหยังก็กดกันเข้ามาค่ะ กดติดตามกันเข้ามาเลยค่ะนะคะ พ่อพุ่นละ เดี๋ยวตี๋มายสิ อ่า ศุกร์เสาร์ตี๋มายก็จะทำอาหารนะทุกคน เดี๋ยวตี๋มายก็จะทำคลิปทำอาหารนิดๆหน่อยๆให้ท่านดูนะคะ มันจะได้ไม่ต้องคลิปจะได้ไม่ซ้ำกัน มีแต่คลิปวิวบางทีคนเบื่อเนาะ เออ ดูอะไรที่มันซ้ำๆมันก็น่าเบื่อนะใช่ไหมคะ อ่า ถ้ามีอะไรผิดพลาดตี๋มายก็ต้องขออภัย อ่า เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะ ถ้าพูดไม่ดีหรือพูดไม่เพราะไปก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อนะคะก็อย่าถืออย่าซ่าตี๋มายเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่ะ คลิปนี้ตี๋มายก็สิลาหมู่เจ้าแล้วเด้บาดนี้ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเด้อ อย่าได้มีความทุกข์นะคะ ตื่นเป็นสุขทุกข์บ่มีเงินไหลกองทองไหลมานะคะ ให้มั่งให้มีนะคะ มั่นคงมั่งคั่ง มั่งมี บ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จน สุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสมีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุน เกื้อหนุนตลอดปีตลอดชาติเด้อพี่น้องเด้อสาธุค่ะ เอาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน